815 บาทนะครับ ถ้าใครจะสู้ราคาก็ขอให้ยกมือขึ้นนะครับแล้วก็บอกชื่อบอกราคา ครับ ประสงค์นะครับ ครับคุณประสงค์ 150,000 นะครับ คุณสมเกียรติอีกครั้งใช่ไหมครับ 351,000
360,000 จากกิจครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณประสงค์ 351,000
360,000ครับ จากกิจครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณประสงค์เท่าไหร่ครับตอนนี้ 401,000 คุณสุรเกียรติ 405,000 คุณประสงค์ 406,000 คุณสุรเกียรติ 410,000 คุณสุรเกียรตินะครับ 450,000 นะครับ คุณประสงค์ 460,000 นะครับ คุณประสงค์ 475,000 ใช่ไหมครับ 477,000 คุณประสงค์ใช่ไหมครับ 479,000 80,000 นะครับ นะครับขณะนี้มีผู้สู้ราคา 480,000 นะครับ นะครับเราจะทำการนับนะครับ นับ2ครับ นับ3ครับเราเคาะโต๊ะครับถือว่าคุณสุรเกียรตินะครับเป็นผู้ชนะในการประมูลในครั้งนี้นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ฝ่ายการคลัง ครับจาก 25% ใช่ไหมครับ